เมื่อคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า มันจะมีทางเลือกให้กับเรา ว่าเราจะใช้ชีวิตในวันนั้นอย่างไร เราเลือกได้ว่าจะใช้วันนี้อย่างมีความสุข มีศรัทธา และหวังแต่สิ่งดีๆได้ หรือเริ่มอย่างไร้กำลังใจ ท้อแท้ ตั้งสมาธิไปกับสิ่งที่ทำให้ไม่มีความสุข ความสุขจะไม่เข้าหาคุณ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องเลือกต่างหาก คุณจะรอดูว่าวันนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรอย่างเดียวไม่ได้ มันจะต้องเป็นคุณที่จะเลือกว่าวันวันนี้จะเป็นยังไง ฉะนั้นอย่างแรกที่คุณควรทำเมื่อคุณตื่นขึ้นมา คือคิดไปเลยว่าฉันจะใช้วันนี้ให้มีความสุข ฉันจะออกไปเจอกับความสุข ฉันจะซาบซึ้งกับมัน ฉันจะรักครอบครัว ฉันจะเพลิดเพลินไปกับวันนี้ แต่ถ้าคุณไม่ยอมเลือกว่าคุณจะใช้ชีวิตยังไง สถานการณ์จะเลือกให้กับคุณแทน แล้วคุณก็จะเห็นทุกปัญหา เห็นว่าอะไรหลายๆอย่างมันเป็นไปไม่ได้ รู้สึกไม่อยากที่จะทำอะไร ไม่มีเวลาได้พักผ่อน แล้วก็อีกมากมายและจะจะสาธยาย ถ้าคุณมัวแต่อยู่ในวังวนความคิดนั้น แม้คุณอาจจะยังไม่รู้ แต่ว่าคุณนั้นได้เลือกเส้นทางชีวิตที่ท้อแท้ไปแล้ว มีแต่วันเวลาที่ห่อเหี่ยว ในพระคัมภีร์ไบเบิลได้ระบุไว้ว่า ความสุขจะมาในตอนเช้า พระเจ้าจะมอบความสุขให้แก่คุณเมื่อคุณตื่นขึ้น แต่มันอยู่ที่คุณเองว่าจะรับความสุขนั้นหรือไม่ คุณอาจคิดว่านั่นไม่ใช่สิ่งสำหรับคุณ และโยนมันทิ้งไป หรือคุณอาจจะน้อมรับมัน แม้ว่าหลายๆอย่างในชีวิตมันไม่ได้สมบูรณ์ แต่ความสุขที่เราได้รับมานั้น เราจะต้องใช้มันให้ดี ฉะนั้นก็ควรจะเพลิดเพลินไปกับชีวิตมากกว่านี้ และเลือกให้ตัวเองมีความสุข เลือกเลยครับ ว่าฉันจะต้องมีความสุข และจะไม่รอให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้น ตัวเราเองต่างหากที่จะเลือกว่าจะไม่เสียเวลาในชีวิตไปกับเรื่องราวที่ทำให้โศกเศร้า แต่เมื่อคุณจะมีความสุขทั้งที คุณก็ควรมีมันอย่างมีเหตุผล และมีความหมาย เพราะจะมีคนทรยศคุณที่อาจจะทำให้คุณต้องทนทุกข์ คุณต้องยืนหยัดกับตัวเอง และอย่าปล่อยให้ใครก็ตามมาขโมยความสุขของคุณไป ฉันจะไม่ปล่อยให้ปัญหาในที่ทำงาน ในที่โรงเรียนมาทำให้ฉันไม่สนุกกับชีวิตของฉัน ความตั้งใจของคุณนั้นมีพลังมากกว่าความรู้สึก อย่ารอให้ตัวเองรู้สึกมีความสุข ก่อนที่คุณจะตัดสินใจว่าจะมีความสุข คุณจะต้องตัดสินใจก่อน และความสุขก็จะตามมา เราไม่อาจสามารถควบคุมสถานการณ์ให้ตรงตามใจเราได้ แต่เราสามารถหวังได้ว่าสิ่งที่ดีกำลังจะมา เราได้แต่หวัง ซึ่งมันคือการเชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ใจของคุณไม่สามารถมีความสุขได้ ถ้าหัวของคุณยังมีแต่เรื่องเศร้า ความสุขนั้นเข้ามาหาเราโดยตลอด แค่บางคนอาจจะเลือกให้มันผ่านไปอย่างนั้น เพียงเพราะความคิดของพวกเขาเอง คุณจะใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขมากขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ คุณเริ่มคิดว่าจะมีความสุขมากขึ้น มันง่ายมากที่จะคิดว่าชีวิตของตัวเองนั้นน่าเศร้า น่าสมเพช ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ ทำไมฉันถึงเกิดมาไม่แข็งแรง เพื่อนๆคนรอบข้างของฉันมีชีวิตที่ดีกันหมด ทำไมชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้ ผู้คนกระทำต่อฉันไม่ดี มันไม่แฟร์เลยสักนิด เพราะคุณคิดว่าคุณเป็นฝ่ายแพ้ คุณต้องเปลี่ยนในสิ่งที่คุณคิด เมื่อเกิดมาไม่แข็งแรง แต่อย่างน้อยฉันก็ได้เกิดมามีลมหายใจ และหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะแข็งแรงขึ้นได้ และฉันจะไม่ยอมตายไปทั้งแบบนี้แน่นอน แน่นอนว่าผู้คนกระทำต่อฉันไม่ดีก็จริง แต่ฉันไม่ใช่ผู้ถูกกระทำ ฉันเป็นผู้ชนะต่างหาก แค่สิ่งที่ฉันคิด ที่ฉันทำและไม่ได้ทำไป มันไม่ได้ส่งผลดีให้กับคนอื่นๆเลย แม้กระทั่งกับตัวฉันเองก็ตาม แต่ฉันจะเรียนรู้และจะก้าวต่อไปให้ดีขึ้น ความคิดที่เป็นสุข คือการซาบซึ้งที่ได้มีชีวิต และตื่นเต้นกับอนาคตอันไร้ขีดจำกัดที่กำลังมา และจะมีบททดสอบมากมายเข้ามาแน่นอน และมันจะทำให้เราได้เจอได้เห็นสิ่งใหม่ๆมากมาย ได้เรียนรู้ได้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ เมื่อคุณมีความคิดที่มีความสุข มันไม่เพียงแต่ยกระดับจิตวิญญาณของคุณ แต่ทัศนคตินั้นจะทำให้โชคชะตามอบสิ่งที่อัศจรรย์ให้แก่เราได้ คุณจะมีความสุขเท่าที่คุณเลือกที่จะมี เมื่อคุณไม่มีความสุข คุณโทษใครอื่นอย่างเดียวไม่ได้ เพราะมันคือความสุขของคุณ มันคือทางเลือกของคุณ คุณไม่ได้ไปมองหาความสุขที่ไหน ความสุขคือสิ่งที่คุณต้องสร้างมันขึ้นมาเอง ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดรอบตัวคุณ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวคุณ คุณมีความคิดแบบไหนอยู่ในหัว ฉันป่วยมานานแล้ว ฉันไม่ไหวหรอก คิดว่าตัวเองท้อแท้ ฉันเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก มันเป็นแบบนี้มาเป็นปีแล้ว คุณคิดว่าคุณถูกตีกรอบ ฉันคิดว่าตัวเองไม่น่าจะมีความสุขได้แล้ว ฉันสูญเสียอะไรมาเยอะเหลือเกิน เจ็บปวดหัวใจมานานแล้วเหลือเกิน แต่คุณรู้ไหม นี่ไม่ใช่ตอนจบของเรื่องราวทั้งหมด อย่างน้อยๆ อย่างน้อยที่สุดเลย ขอให้คุณอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขบ้าง บางทีเราซึมซับสิ่งที่คนอื่นนั้นพูดมากจนเกินไป จนคิดว่าตัวเองไม่ควรที่จะมีความสุข และถ้าเรามีความสุข คนรอบข้างอาจจะไม่เข้าใจ แต่คุณสมควรที่จะมีความสุข คุณเกิดมาบนโลกนี้แล้ว แม้คุณอาจจะไม่ได้เหมือนกับคนอื่นๆเขา อย่างน้อยๆ ขอให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับชีวิต ยิ้มแย้มและหัวเราะกับชีวิตบ้าง และทุกสิ่งเริ่มต้นที่ข้างใน ลองเข้าไปสัมผัสสิ่งที่อยู่ข้างในจริงๆ มันไม่สำคัญหรอกว่าชีวิตคุณจะติดลบมามากแค่ไหน มันจะมีประกายแห่งความหวังเล็กๆน้อยๆ ที่สามารถเป็นไปได้ และเมื่อคุณคว้าประกายนั้นมาได้ คุณจะเข้าใจและรู้ว่าอะไรดีๆที่เกิดขึ้นกับคนอื่นได้ กับตัวเราเองก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกัน เราไม่มีเวลาใช้ชีวิตที่เป็นลบ ไร้ความกล้า ไร้จุดหมาย ไร้ความสุข ไปทวงความสุขของคุณคืนมา จงเข้าใจว่าทุกๆวัน ทุกๆเดือน ทุกๆวินาทีที่ผ่านไปของคุณมันมีค่าแค่ไหน แล้วคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นแน่นอน มันง่ายมากที่อาจจะมองข้ามมันไป เพราะมันเป็นเรื่องที่เราอาจไม่ทันได้ใส่ใจ รู้ตัวอีกทีวันๆหนึ่งก็หมดลงไปแล้ว แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองว่าจะใช้ทุกวันให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ในวันนั้นๆ คุณจะไม่ปล่อยให้สิ่งเล็กๆน้อยๆมากวนใจคุณอย่างแน่นอน และคุณก็จะรักในคนที่คุณอยากจะรัก ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ และเป็นในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น ฉะนั้นเมื่อคุณตื่นมา จงเลือกที่จะมีความสุข ฮึบไว้และยิ้มออกไป เพราะความสุขคือสิ่งที่คุณเลือกได้ วันนี้ผมขอให้คุณน้อมรับสิ่งยากๆ ผมขอให้คุณยอมรับความท้าทาย วันนี้ผมขอให้คุณดื่มด่ำไปกับกระบวนการ มันจะมีโอกาสมากมายที่จะท้อแท้ ที่จะสูญเสียและคิดว่ามันไม่ควรเป็นแบบนั้น แต่ถ้าคุณจะออกไปคว้าชะตาของคุณ คุณต้องตัดสินใจนะ หากคุณยอมแพ้หลังจากครั้งแรก หรือครั้งที่ห้าหรือครั้งที่สามสิบก็ตาม ความหมายจริงๆก็คือคุณไม่ได้ต้องการมันมากพอ มันควรมีบางอย่างที่คุณเชื่อว่าคุณจะไม่หยุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดก็ตาม คุณจะไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ คุณจะไม่ท้อแม้จะต้องใช้เวลานานแค่ไหน คุณจะไม่ยอมแพ้เพียงเพราะมีคนมาบอกคุณว่าไม่ ทัศนคติของคุณคือ ถ้าฉันต้องเชื่อทั้งชีวิต ฉันก็จะไม่หยุดเชื่อ ฉันจะไม่ปฏิเสธคำตอบ ฉันจะไม่ยึดติดกับความธรรมดา ฉันจะไล่ตามสิ่งที่อยู่ในใจฉันต่อไป และถามตัวเองว่าจริงๆแล้วฉันต้องการอะไร สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆคืออะไรกันแน่ หามันให้เจอและเขียนมันลงไป การเขียนทำให้เกิดการคิด และการคิดจะสร้างภาพนั้นขึ้นมา และคุณจะได้ภาพเหล่านั้น และในหัวของคุณก็จะทำให้ภาพนั้นเติบโตขึ้น สร้างวิสัยทัศน์ในใจของคุณ คุณจะกลายเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ที่จะเปลี่ยนโลกนี้ได้ คุณลองเอาไปคิดดูกันแล้วกัน แต่สิ่งที่ทำให้ได้เปรียบในการแข่งขัน สิ่งที่ทำให้คุณอยู่เหนือสิ่งอื่นใด มันคือความสามารถในการคิด และเตรียมจิตใจครั้งแล้วครั้งเล่า ร่างกายมีข้อจำกัด แต่จิตใจไม่มี บางครั้งเราจดจ่อกับสิ่งที่ทำให้เราแย่ จนลืมไปเลยว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากตรงนี้ ในหัวใจของเรา ในจิตใจของเรา ทุกอย่างเริ่มต้นจากตรงนั้น หากใจคุณไม่พร้อม ร่างกายของคุณเองก็จะไม่เตรียมตัว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเตรียมตัว ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ในขณะที่คุณมองไปยังอนาคต ถ้าคุณตัดสินใจว่าจะไม่ปล่อยให้ความกลัวมาหยุดคุณได้ และผมขอบอกคุณเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ทำมันซะ เพราะถ้าคุณไม่ทำ ชีวิตจะโห่ร้องจนกว่าคุณจะยอมจำนน ดังนั้นเมื่อคุณยังเด็กยังหนุ่ม และทำผิดพลาด อย่าปล่อยให้มันกลืนกินคุณ คุณต้องล้มเหลว เพื่อจะชนะ คุณต้องแข็งแกร่ง เพราะถนนสู่ความสำเร็จจะอยู่ระหว่างการก่อสร้างเสมอ มันไม่เคยมีเส้นทางสู่ความสำเร็จที่ชัดเจนและปลอดภัย คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่มีทัศนคติที่ไม่หยุดนิ่ง และคุณก็ต้องอดทนอย่างนั้นอีกหน่อย เพราะปัญหามันจะมา แต่เมื่อผ่านมันไปได้ รางวัลที่ยิ่งใหญ่กำลังรอคุณอยู่ ชีวิตและความสำเร็จคือการบอกใครๆว่า เมื่อเราสะดุดได้ เราล้มได้ เราก็ลุกขึ้นใหม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเจออะไร ไม่ว่ามันจะแย่สักแค่ไหน แต่เมื่อมันคือความท้าทาย และความท้าทายนั้นก็เป็นได้ทุกสิ่งในชีวิต ทุกสิ่งที่คุณเจอ ทางเดียวที่คุณจะก้าวผ่านมันไปได้ ก็คือการเริ่มก้าวออกไป ก้าวออกไปในทุกๆวัน ไม่ว่าคุณจะเจออะไร จงลุกขึ้นและเดินไป จงมองให้เห็นตอนจบ ก่อนที่จะเกิดการเริ่มต้น คุณต้องมีสติกับตัวเองเข้าไว้ เพราะสภาพแวดล้อมของคุณสามารถสะกดจิตเปลี่ยนความคิดและยั้งคุณไว้ไม่ให้ไปต่อได้ อีกอย่างก็คือรับผิดชอบชีวิตของตัวเองให้เต็มที่ ความรับผิดชอบคือสิ่งที่เราคาดหวังจากคนอื่น และคนส่วนใหญ่กลัวการรับผิดชอบ แม้มันจะเป็นเรื่องปกติของชีวิตก็ตาม เราสามารถเห็นตัวเองโกรธและโกรธมากขึ้น เพราะจะมีการติดต่อทางธุรกิจเข้ามาในตอนเที่ยง และทีนี้ก็เกือบเที่ยงแล้ว โทรศัพท์ก็ยังไม่ยอมดังสักที แต่เราก็ไม่ทันได้คิดถึงการโทรที่เราเองก็ลืมไปเลย ในขณะที่เรามัวฟูมฟายอยู่นี้ เราสามารถเห็นตัวเองเขียนข้อความโกรธถึงสายการบินเพราะเที่ยวบินล่าช้าได้ แต่เมื่อเรามาสายเอง กลับไม่เคยคิดโทษตัวเองเลยสักครั้ง ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ไม่ได้แย่เลยก็ตามนะ มันก็ใช่ที่เราหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบอยู่ตลอดเวลา ทั้งในชีวิตส่วนตัวและในอาชีพการงาน และนี่ก็คือสิ่งที่เราเห็นได้บ่อยพอๆกับที่เราเห็นว่าคนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่หวัง ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจว่ามันเป็นเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของคุณ ที่จะรับผิดชอบในทุกสิ่งที่ทำ และหลายๆ ครั้งการยอมรับความรับผิดชอบต่อความผิดพลาดของผู้อื่นนั้นดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอยู่ในบทบาทผู้บริหารหรือผู้นำ คุณอาจจะคิดว่าอะไรนะ ไปรับผิดชอบเรื่องวุ่นวายของคนอื่น ทำไมฉันถึงอยากจะทำแบบนั้นกัน นั่นเป็นคำถามที่ดีเลย เวลาคุณพบใครสักคนที่มีจุดแข็ง ซึ่งมันทดแทนจุดอ่อนของเราได้ ลองร่วมมือกับเขาดูสิครับ เพราะทั้งหมดที่คุณพยายามทำคือไปถึงเป้าหมายในชีวิต และมันไม่มีใครที่จะไปถึงได้ด้วยตัวเองเสมอไป ทุกคนต้องการความช่วยเหลือ ตอนนี้เมื่อคุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรเพื่อตัวเอง จงมั่นใจกับมัน ไม่ใช่หยิ่งทะนงตนยโส อวดดี การจัดการความแข็งแกร่งของคุณ คือการรู้ว่าพวกมันคืออะไร และอย่าปล่อยให้ใครพูด ให้คุณล้มเลิก และนั่นจะทำให้คุณพร้อมต่อสู้กับทุกปัญหา คุณได้รู้จักตัวคุณ ช่วยให้คุณพัฒนาทักษะของคุณ ในขณะที่คุณพัฒนาความแข็งแกร่งของคุณ ไม่ใช่คุณแค่ต้องพัฒนาความแข็งแกร่งต่อไป จงอย่าให้ใครพูดให้คุณท้อและยอมแพ้ เมื่อเรายอมรับความรับผิดชอบอย่างกระตือรือร้น และด้วยความมั่นใจ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณสร้างความรัก และมองเห็นคุณค่าของตัวเอง และเมื่อคุณเห็นคุณค่าของมัน และคุณเชื่อจริงๆในคุณค่านั้น สักวันหนึ่ง คนรอบข้างก็จะมองเห็นคุณค่านั้นในตัวคุณเองเช่นกัน ก้าวต่อไปนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark Mind อย่าลืมนะครับ จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ ตัวคุณ